ก็ต้องขอสวัสดีวัยรุ่นที่ไม่รู้จักเวลากันด้วยนะครับทุกคน อยู่กับผมเอง คนชอบนอนดึกเกมมิ่ง โอเคนั่นอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ก็เอาเถอะผมเป็นคนนอนดึกเนาะ ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ย ผมมีปัญหากับคนดูเรื่องโปรไฟล์เว้ย นั่นก็คือโปรไฟล์ใหม่กับโปรไฟล์เก่านะ มันมีคนดูแตกออกเป็น2เสียงนะครับ อีกคนนึงอยากได้อันใหม่ อีกคนนึงอยากได้อันเก่านะ แต่แบบคือโปรไฟล์ผมมันก็แปลกๆจริงอะ่ะ ผมก็เลยตัดบทด้วยการใช้อันเก่าไปซะเลยนะครับ คือคุณต้องเข้าใจนะว่าโปรไฟล์เนี่ย นอกจากมันจะทำให้ช่องดูโดดเด่น แล้วมันทำให้กลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วย เพราะฉะนั้นอย่าเดือดร้อนแทนผมเลยนะครับ เรื่องโปรไฟล์ โอเค กลับเข้าเรื่องกันได้แล้ว แล้ววันนี้นะครับ ผมจะไปสรุปเนื้อเรื่อง Multiverse Skibidi Toilet ของคุณดอมทอเลโตนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ DOM_Studio แหม ไปไกลแล้วครับผมสมอง และเพื่อเป็นกำลังใจและความสิ้นหวังนะครับ ทุกคนสามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ คือไม่ต้องแย่งกันเป็นเม้นแรกก็ได้นะครับสำหรับคนดูเนี่ยไม่ว่าจะเม้นไหนๆผมอ่านหมดนะครับ เพราะฉะนั้นกดไลค์ดีกว่านะครับ ผมจะดีใจมาก เปิดเรื่องมาก็ดุเดือดเลือดพล่านเลยนะครับ เมื่อไททันคอกแมนของเราเอามืออันใหญ่ยักษ์นะครับ จ้วงไปที่หลังของพี่ใหญ่นะครับ จ้วงแล้วจ้วงอีกจ้วงแล้วจ้วงอีกเหมือนคนแค้นอะไรมานะครับ ก่อนที่จะดึงออกมาอ้าวเฮ้ยอะไรว่าปรสิตมันติดกับหัวแล้วนี่หว่า คือพี่แกคงช็อกแหละครับ แต่พี่แกก็ตั้งสตินะครับ รวบรวมสมาธิและสัมมาชัญญะทั้งหมดนะครับ ในการชุบชีวิตพี่ใหญ่ของเรา และก็แน่นอนนะครับ พี่ใหญ่ของเราหรือพี่ไททันคาเมล่าแมนถูกช่วยชีวิตไว้สำเร็จนะครับ แต่ไม่ได้ช่วยพี่ไททันคนเดียวนะสิ ดันไปช่วยปรสิตด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการย้อนเวลานะ พี่ใหญ่ของเราตอนโดนชุบนี่แบบโอ้โหดิ้นเลยนะครับนะ ถึงกับดิ้นกันเลยทีเดียว ในขณะที่พี่ใหญ่ของเรากำลังงงนะครับ ว่ามันเกิดอีหยังวะนี่ พี่ไททันคอกแมนหรือว่าพี่ทองของผมนะครับ ก็ overheat สิครับ overheat ไม่แปลกนะครับ ใช้ skill โคตรเยอะทั้งเรื่องเนี่ย สุดท้ายนะครับเหล่าไททันก็มีจุดอ่อนนะ และนี่ก็คือจุดอ่อนของพวกชอบย้อนเวลานะครับ ดูไว้เป็นตัวอย่างเลยนะครับ พี่ทองของผม ก่อนที่ไอ้เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นะครับกับปรสิตของมัน จะมาพร้อมกับแม่เหล็กนะครับ ที่เอาไว้ดูดนาฬิกานะ ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นได้แล้วนะครับ ว่าพี่ทองเท่ของผมนะครับทำมาจากโลหะทั้งตัวนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวสิ ผมต้องเรียกว่าเหล็กใช่ไหม และไม่มีเวลาให้พูดห้ามทำเพลง พี่ใหญ่ของเราพุ่งมาพร้อมกับค้อนนะครับ ก่อนที่หน้าอกของชายชาตรีทั้งสองจะชนกันนะครับ จนไททันคอกแมนระเบิดเลย อะไรกันครับเนี่ย คือสุดท้ายหน้าอกชนกันไม่ต้องใช้ค้อนก็ได้ครับพี่ใหญ่เอ๋ย ก่อนที่ไอ้เจ้าปรสิตหน้ากวนส้นประสาทเนี่ย มันพยายามจะเจาะพี่คอกแมนของเรานะ แต่รู้เลยไหมพี่คอกแมนของผมอ่ะหรือว่าพี่ทองมันทำมาจากเหล็กเว้ย สว่านทำอะไรไม่ได้นะครับ จนด็อกเตอร์คนหัวส้วมเนี่ยหัวเสียกันเลยนะครับไททันคาเมล่าแมนจึงลากไททันคอกแมนไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ก่อนที่ Point of View Camera นะครับ จะโดนปิด job ตายคาที่กันเลยทีเดียว และใน EP ถัดๆมา เราก็จะอยู่บนหลังของพี่รองนะครับ หรือพี่ไททันสปีกเกอร์แมนบอกเลยว่าเป็นมุมกล้องที่โคตรฟินและโคตรเท่นะครับ ก่อนที่พี่รองจะพาเรามาส่งที่ฐานทัพของเหล่านาฬิกาแมนโดยมีเจ้าสปีกเกอร์แมน2ตัวนี้ยืนเต้นกันอยู่นะครับ ซึ่งไม่รู้จะอารมณ์ดีไปไหนเนอะและไอการที่ไททันสปีกเกอร์แมนเนี่ยกลับมาที่ฐานนาฬิกาแมนได้อย่างปลอดภัยนะครับ มันก็จะไปเชื่อมหรือว่าลิงก์กับ episode ที่ 6 นะครับ และทุกคนเห็นอะไรไหมครับ เห็นไททันสปีกเกอร์แมนกับสปีกเกอร์แมนตัวเล็ก 2 ตัวไหม ใช่แล้วครับ มันคือเวลาและสถานการณ์เดียวกันเลย มันคือเวลาเดียวกันเป๊ะ 2 สถานการณ์นะครับ ก่อนที่ Point of View ของเราจะเดินเข้าไปที่ตึก และแล้วเราก็จะได้เจอกับ 2 เพื่อนซี้นะครับ ก็เป็น2เพื่อนซี้ที่เราคุ้นเคยนะครับ เพราะพวกเขาทั้งสองนั้นเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาด้วยกันนะครับ ก่อนที่ลาร์สปีกเกอร์แมนนะครับ จะพาลาร์คอกแมนหนีมาได้สำเร็จนะครับ และพวกเขาได้รับความช่วยเหลือจากคอกวูแมนนะครับ คือผมขอเรียกง่ายๆว่าคอกวูแมนคอกแมนเถอะครับ เพราะว่ามันมีหลายชื่อนะครับ อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ มันจะวุ่นวายในการเรียกมากเกินไป ผมขอเหมารวมนะครับคอกวูแมนนะครับ นางมี skill ในการคืนชีพที่ advance มาค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ พอคอกวูแมนนะครับ นางสามารถย้อนคืนชีวิตให้กับลาสคอกแมนได้นะครับสองเพื่อนซี้ก็ชนหมัดกันนะครับ บอกเลยว่าโอ้โหโคตรซึ้ง และเราก็จะได้รู้นะครับว่านาฬิกาแมนเนี่ยเขานะครับจะโอเคเพื่อเป็นการยินดีนะครับ เหมือนกับการที่คาเมล่าแมนนะครับชูนิ้วโป้งเนาะ และแล้วข่าวไททันคอกแมนก็มาส่งนะครับ บอกเลยว่าคอกแมนคนนี้นะครับเขาช็อกมากๆเลยนะครับ คือเราไม่สามารถอ่านสีหน้าเขาได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นนาฬิกาเนาะแต่จากท่าทางคุณลักษณะแล้วทำให้เรารู้เลยนะครับว่าเขานั้นเป็นกังวลสูงมาก และก็จบกันไปแล้วนะครับ บอกเลยว่านี่อาจจะเป็นยุคที่ตกต่ำที่สุดของเหล่าคอกแมนเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าคอกแมนพวกเนี้ยเขามีความสามารถในการหยุดเวลาใช่ไหม เราก็รู้กันดีว่าไททันมันโกงขนาดไหน แล้วคุณนึกสภาพดูดิ ด็อกเตอร์เอาไปทดลองอะ่ะ ผมนึกภาพไม่ออกเลยอะถ้าเจอ Skibidi หยุดเวลาได้มันจะขนาดไหนคนดู บอกเลยว่ามันถึงจุดตกต่ำแล้วแหละนะครับ และที่สำคัญเลยคอกแมนคนนี้นะครับเขาดูจะเป็นห่วงไททันคอกแมนตั้งแต่ EP นี้แล้วนะครับ นั่นก็คือตอนที่ 4 เว้ย เราจะเห็นได้เลยว่าพี่ทองเท่เนี่ยเขาอะใช้พลังมากจนเกินไป จนอาจจะเกิด overheat ได้เว้ย และที่สำคัญเลยไปมากกว่านั้นเลยนั่นก็คือพี่ไททันคาเมล่าแมนที่เขาโดนควบคุมเนี่ยเขาตามมาสมทบใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะครับว่าไม่ไหวแน่นอน ซึ่งคอกแมนคนนี้นะครับเขาดูจะรู้เป็นอย่างดีนะครับว่าไม่ไหวแน่ เขาจึงขอให้พอแค่นี้นะครับ ซึ่งไททันคอกแมนก็ยอมทำตามนะครับ แต่ว่าใน EP ที่ 6 part 2นะครับ สถานการณ์มันต้องบีบให้ใช้พลังเว้ย นั่นก็เพราะว่าถ้าพี่คอกแมนไม่ใช้พลังนะ ยังไงนะครับ พี่ใหญ่ของเราก็ตุยเย่จริง ๆ นะครับ เพราะว่าหัวเนี่ยเล่นหลุดออกจากบ่ากันเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Skibidi Toilet Multiverse โอเค ใครที่ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะเว้ย คือผมจะดีใจมากเลยนะเว้ย เหมือนเดิมไม่ต้องแย่งกันเป็นเมนแรกนะครับ การเป็นเมนแรกนะครับ ไม่ได้ช่วยทำให้ผมมีตังค์กินข้าวนะครับ เพราะผมชอบทุกเมนเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วผมบิด